ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ 1ในเช้าของวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ในวันนี้ ลูกก็ได้ น้อมธรรม ในเรื่องของ พุทธธรรมแห่งการตรัสรู้ จนครบแล้ว100 ตอน และลูก ก็กำลังจะน้อมธรรม ขึ้นสู่หมวดของ ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลนะเจ้าค่ะ ลูกจึงจะขอ เฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ว่า ความสำคัญของ ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลนั้น คืออะไรบ้างหรือเจ้าคะ มีความสำคัญอย่างไรบ้าง ในธรรมะหมวดนี้ เพราะถ้าตามความรู้สึกของลูก ลูกรู้สึกว่า ธรรมะ ทุกตอนก็มีความสำคัญ อยู่ในทุกๆตอน แต่ธรรมะ บทนี้หมวดนี้นั้น จะมีความสำคัญหลายอย่าง ขอพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตาแสดงธรรมอธิบาย ถึงธรรมข้อนี้ ให้ลูกได้พิจารณา ให้เข้าใจตาม รู้แจ้งตามด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงทำใจให้สงบ ทำจิตทำใจของลูก ให้เบาสบาย ให้ดวงจิตของลูกนั้น ว่างเว้นปราศจากคลื่นรบกวนต่างๆ ให้จิตของลูก สงบตั้งมั่น สว่างไสว เสียก่อนพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย แล้วจึงค่อยๆพิจารณา ธรรมนี้ให้เข้าใจตาม รู้แจ้งตาม พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย บัดนี้นั้น ลูกก็ได้น้อมธรรม ในแต่ละบทแต่ละตอนแต่ละหมวดหมู่มาเรื่อยๆจนตอนนี้ ก็ขึ้นสู่การน้อมธรรม ในหมวดของ ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลแล้ว ก็ถือว่า เป็นการน้อมธรรม หมุนรอบตามขั้นตามตอน ได้ดี พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ธรรมะทุกหมวดหมู่ทุกตอนที่น้อมไปนั้น ย่อมมีความหมาย ในธรรมเหล่านั้น และย่อมมี สิ่งที่ลูกทั้งหลาย จะได้เรียนรู้ศึกษาเข้าใจในธรรมขององค์พระพุทธเจ้า ในทุกหมวดทุกบททุกตอน เป็นสิ่งที่ลูกทั้งหลาย ควรพิจารณาเพื่อ จะได้เข้าใจ ในธรรม เข้าใจตามความเป็นจริง ตามเสียงธรรมที่ได้ยินได้ฟัง ถือว่าเป็นสิ่งที่วิเศษ และเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า มากที่สุดแล้ว แต่ธรรมะ ที่จะน้อมลงสู่โลก หรือว่า ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลนี้ ที่จะน้อมไปสู่โลกนั้น ก็มีความหมายมีความสำคัญอยู่ หลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งลูกนั้น ก็จงค่อยๆพิจารณาธรรมนั้น เป็นขั้นเป็นตอนไป เช่นนี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ความสำคัญในประการที่หนึ่งนั้น ธรรมะธรรมจักร คือการทำให้ลูกทั้งหลาย ทุกคนนั้น จะได้รู้จักกับ ธรรมจักรอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายจะได้เข้าใจว่า อะไรคือธรรมจักรขององค์พระพุทธเจ้า การเข้าสู่พระธรรมจักรนั้น คืออะไร และการที่องค์พระพุทธเจ้า หมุนพระธรรมจักรเพื่อจุดช่วยดวงจิตทั้งหลายนั้น เป็นอย่างไร ทำไมจึงจุดช่วย ดวงจิตทั้งหลาย ให้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ได้ ด้วยธรรมจักรขององค์พระพุทธเจ้า ลูกทั้งหลาย อาจเคยได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยๆพูดกันอยู่บ่อยๆในเรื่องของ ธรรมจักรขององค์พระพุทธเจ้า แต่อาจไม่ได้เข้าใจเข้าถึงความหมายที่แท้จริง ของธรรมจักร แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีความหมายมากมาย ที่ซ่อนอยู่ในธรรมจักรนั้น มีความสำคัญมากมายลูก และที่สำคัญก็คือ ถ้าหากว่าลูกเข้าใจธรรมจักรแล้ว ลูกก็จะเข้าถึง ธรรมขององค์พระพุทธเจ้า และเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ อย่างง่ายดาย พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นความสำคัญ ที่จะทำให้ลูกทั้งหลาย เข้าถึงธรรมจักรรู้จักธรรมจักร จึงมีอยู่ใน ธรรมะหมวดนี้คือ ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลลูก เมื่อลูกได้เรียนรู้ศึกษาธรรมในหมวดนี้แล้ว ลูกจะเข้าใจเรื่องราวของ พระธรรมจักรอย่างกระจ่างแจ้ง พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ความสำคัญประการที่สองก็คือ จะทำให้ลูกทั้งหลายนั้น ได้เรียนรู้รู้จักทำความเข้าใจกับ ปัจจัยการคือเหตุของการเกิดธรรมจักร และธรรมจักรที่ทำให้เกิดพระธรรมคำสอนต่างๆมากมาย เกิดธรรมะ เกิดธรรมคำสอน ที่มีอยู่มากโดยประมาณมิได้ ว่าก่อเกิดขึ้นเช่นไร ลูกจะได้ทำความรู้จักเข้าใจกับ ปัจจัยการ คือเหตุของการเกิดสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ สิ่งนี้ดับไปสิ่งนั้นก็จะดับไป ถ้ารู้สิ่งนี้เข้าใจสิ่งนี้ก็จะเข้าใจสิ่งนั้น เมื่อรู้และเข้าใจทุกอย่างแล้วอย่างแจ่มแจ้ง ก็จะถึงซึ่งความพ้นทุกข์ รู้แจ้งในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาล จะทำให้ลูกทั้งหลายได้เข้าใจปัจจัยการของพระธรรมจักร คือการเกิดขึ้นของธรรมทั้งหลาย เป็นขั้นเป็นตอนไป เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย คือความสำคัญ ที่มีอยู่ในประการที่สอง ต่อไปประการที่สาม ลูกทั้งหลาย ก็จะได้รู้ว่า ธรรมะอันเป็นธรรมราชาขององค์พระพุทธเจ้านั้น มีอะไรบ้าง และสว่างแจ่มแจ้งมากเพียงใดสำคัญเพียงใด แก่การที่ได้เรียนรู้ศึกษาแก่ดวงจิตทั้งหลาย ลูกทั้งหลาย จะได้รู้ตื่นเข้าใจถึง ธรรมะอันเป็นธรรมราชา ที่มีอยู่ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้และเข้าใจถึง ธรรมอันเป็นธรรมราชาเหล่านั้นจนเป็นพระราชาผู้ทรงธรรม หรือว่าจนเป็นราชาแห่งธรรม เป็นศาสดาของพระพุทธศาสนา องค์พระรัตนตรัย และทำให้โลกธาตุ สว่างรุ่งเรือง มาจนทุกวันนี้ ด้วยพระธรรมอันเป็นธรรมราชาเหล่านี้ ลูกทั้งหลาย ก็จะได้เข้าใจถึงธรรมอันล้ำค่า ของพระพุทธศาสนา ว่าทรงคุณค่าเพียงใดสว่างเพียงใด เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปความสำคัญประการที่สี่ก็คือ เมื่อธรรมะพระธรรมจักรกึ่งพุทธกาล ได้แสดงไว้บนโลกแล้ว ก็จะทำให้ พระธรรมจักรกึ่งพุทธกาลได้เริ่มหมุนอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ ธรรมขององค์พระพุทธเจ้าได้ประกาศลงสู่โลกและเผยแผ่ไป เริ่มต้นการหมุนธรรมจักรกึ่งพุทธกาล ด้วยการน้อมธรรมขององค์พระพุทธเจ้าน้อยที่น้อมลงสู่โลก ด้วยการรองรับธรรมจาก กายของท่านแม่ชีกฎชพรและการเผยแผ่ธรรม ของลูกทั้งหลาย ผู้ซึ่งเป็นผู้รองรับและเผยแผ่พระธรรม ธรรมกึ่งพุทธกาลก็จะเริ่มหมุนรอบ พระธรรมจักรแก้วจะหมุนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย ให้ข้ามพ้นวัฏสงสารเข้าสู่เมืองแก้ว เมืองนิพพาน เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ความสำคัญในประการที่สี่จึงเป็นการ ทำให้พระธรรมจักรกึ่งพุทธกาลได้หมุนอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปทำในประการที่ห้า ความสำคัญ ของธรรมในประการที่ห้านั่นก็คือ ทำให้ลูกทุกคนนั้น ได้รู้จัก พระธรรมจักรกึ่งพุทธกาล ธรรมกึ่งพุทธกาลและหนทางสู่ความพ้นทุกข์ในกึ่งพุทธกาลนี้ จะทำให้ลูกทั้งหลาย เชื่อมต่อธรรมได้ อย่าง เข้าใจ รายละเอียดอย่างแท้จริง ว่าธรรมกึ่งพุทธกาลนั้นมาจากไหน เชื่อมต่อมาอย่างไร และธรรมกึ่งพุทธกาลเป็นเช่นไร ลูกทั้งหลาย จะเข้าใจธรรมะกึ่งพุทธกาล จะเข้าใจถึง หนทางแห่งความหลุดพ้นในกึ่งพุทธกาลนี้ได้ อย่างแจ่มแจ้ง เช่นนี้ละ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปธรรมในประการที่หก ความสำคัญ ของธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลนั้น ก็จะทำให้ลูกทั้งหลาย เข้าถึงธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ง่ายขึ้น ทำให้ลูกทั้งหลายสามารถ ที่จะเข้าถึงธรรมคำสอนได้อย่างแท้จริง และจะสามารถ ที่จะเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ ในที่สุด พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เพราะว่าธรรมะธรรมจักรนั้น ได้รวบรวมธรรมทั้งหมดขององค์พระพุทธเจ้า และได้ทำให้ลูกได้รู้ ได้เข้าใจถึงหลักธรรมที่สำคัญทั้งหมด แล้วลูกทั้งหลาย จะรู้ว่า ธรรมขององค์พระพุทธเจ้าเริ่มต้นที่ตรงไหน สิ้นสุดที่ตรงไหน ลูกจะเข้าใจโดยที่จะไม่ สับสนวุ่นวายมึนงงกับธรรมะมากมายอีกต่อไป ลูกทั้งหลาย จะสามารถเข้าใจ ได้ง่ายขึ้น และลูกก็จะถึงซึ่งความพ้นทุกข์ หากเข้าใจธรรมเหล่านี้ได้โดยง่ายดาย ต่อไปธรรมในประการที่เจ็ด ธรรมะพระธรรมจักรกึ่งพุทธกาลนั้น จะเป็นการแสดงธรรม ถึง7ขั้น ซึ่งหมายถึงความละเอียดของธรรมจะเจาะลึกเข้าไปถึง7ขั้น7ประการ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ ประกาศความเป็น ธรรมราชาขององค์พระพุทธเจ้าน้อยในกึ่งพุทธกาล ประกาศถึงการเป็นผู้ทรงธรรม และคู่ควรเหมาะสม กับการที่จะรองรับพระธรรมและประกาศธรรมในกึ่งพุทธกาลแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะเป็นสิ่งที่จะเป็นบารมี ที่จะค้ำหนุนให้องค์พระพุทธเจ้าน้อย ประกาศธรรมต่อไปได้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ความสำคัญของธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลนั้น ก็มีความสำคัญ ดังที่กล่าวไปแล้วนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย และก็ยังคงมีความสำคัญมากมาย ที่ซ่อนอยู่ในความสำคัญแต่ละข้ออีก ซึ่งลูกค่อยๆน้อมธรรมนี้ลงไปสู่โลก และค่อยๆประกาศธรรมนี้ทีละตอนทีละข้อ และลูกทั้งหลายก็จะเข้าใจ เพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้ พอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมอธิบาย ให้ลูกได้พอเข้าใจว่า ความสำคัญของธรรมะบทนี้ หรือพระธรรมคำสอนหมวดนี้นั้น มีความสำคัญอยู่ หลักๆก็คือ7ประการ ประการที่1คือการทำให้ทุกคน รู้จักพระธรรมจักรอย่างแท้จริง ประการที่2คือการทำให้ทุกคน ได้รู้จักปัจจัยการ ของพระธรรมจักร ประการที่3ก็คือ การทำให้ทุกคนได้รู้จัก ธรรมอันเป็นธรรมราชาขององค์พระพุทธเจ้า ประการที่4ก็คือ การทำให้พระธรรมจักรกึ่งพุทธกาล ได้หมุนอีกครั้งหนึ่ง ประการที่5ก็คือ การทำให้ทุกคน ได้รู้จัก ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาล ได้รู้จักพระธรรมคำสอน ในกึ่งพุทธกาล ธรรมประการที่6ก็คือ ทำให้ทุกคนได้เข้าถึงธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ง่ายขึ้น ไม่สับสน จับต้นชนปลายได้ และเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้อย่างง่ายดาย ประการที่7คือ ธรรมะธรรมจักรนั้นเป็นธรรมที่มี ธรรมอยู่7ประการ คือความละเอียดของพระธรรม จะลึกถึง7ขั้น แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยัน ในความเป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อย เป็นผู้ประกาศธรรมกึ่งพุทธกาล และจะทำให้ลูกสามารถ ประกาศธรรมก้าวต่อไปได้ ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ธรรมแต่ละบทแต่ละหมวดหมู่นั้นย่อมมีความหมาย และย่อมเป็นการก้าวขึ้นแต่ละขั้น ของการประกาศธรรม และธรรมะธรรมจักรบทนี้หมวดหมู่นี้ก็คือ ธรรมะในหมวดของการหมุนพระธรรมจักรกึ่งพุทธกาล ฉะนั้นถือว่าบัดนี้นั้น พระธรรมจักรกึ่งพุทธกาลได้หมุนแล้วในตอนที่หนึ่ง และธรรมนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยๆจนกว่า ข้อธรรมทุกบท จะครบสมบูรณ์ ลูกจงตั้งใจน้อมธรรมสื่อธรรมหมวดหมู่นี้ ประกาศลงสู่โลก ให้กึกก้องโลกไปเถิดลูก ธรรมจักรขององค์พระพุทธเจ้า ในกึ่งพุทธกาลเริ่มต้นหมุนขึ้นแล้ว และก็จะหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะขยายออกไปเผยแผ่ออกไป เป็นธรรมจักร หลายองค์ เผยแผ่หมุนรอบไป ทั่วทิศทั่วแดนทั่วทุกที่ทุกแห่งหน เพื่อให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้ตื่นรู้ เข้าใจตามความเป็นจริง ของทุกสรรพสิ่ง และจะได้จุดช่วยดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น ให้พ้นทุกข์ ขึ้นสู่เมืองแก้วเมืองนิพพาน ด้วยพระธรรมจักรแก้วเหล่านี้
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาลูกพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะพยายามตั้งใจ น้อมธรรมของพระพุทธองค์ลงสู่โลก ให้ครบทุกบททุกตอนทุกหมวดหมู่ พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ